คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Runner's Journey Podcast นะครับ ตอนที่ 267 นะครับ มาคุยกันต่อเรื่องของ ปอโดดเดี่ยวนะฮะ ใน part ที่ 2 นะครับ เรามาทำความรู้จักกับชีวิตและเรียนรู้เทคนิคการวิ่งกับปอโดดเดี่ยวที่เชียงรายนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ต่อจากเมื่อวานนะฮะ เมื่อวานเนี้ย ไม่ใช่เมื่อวานสิ วันก่อนหน้านั้น episode ก่อนหน้านั้นนะฮะ เราไปรู้จักกับปอโดดเดี่ยวก็ได้ไปวิ่งนะฮะ ไปเจอแม่นะครับ ไปวิ่งขึ้นน้ำตกขุนกรนะฮะ ระหว่างทางก็แวะถ่ายรูป ภูเขาหญ้าถ่ายช็อตนะฮะ ช็อตวิ่งนะฮะ เจอด่านแยกขึ้นหมู่บ้านก็วิ่ง uphill นะฮะ มีได้เรียนรู้วิธีการวิ่ง uphill downhill นะครับ แล้วก็เจอผู้คนทักทายแล้วก็สัมภาษณ์นะฮะ แล้วก็พบว่า ปอโดดเดี่ยวก็เป็นนักวิ่งที่วิ่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะทุกวันนะฮะ คนที่ด่าน หรือแม่ค้าก็จะเจอปอ วิ่งขึ้นน้ำตกขุนกรทุกวันไม่มีเว้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตก หรือวันที่แดดออกนะครับแล้วก็กลับมาสัมภาษณ์แม่ได้เห็นความรักของลูกกับแม่เนาะได้ เห็น ความรู้สึกนะฮะของแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ เด็กๆนะฮะปอก็ อยู่กับแม่เนาะแล้วก็พี่ชายแต่ว่า พี่ชายก็แยกบ้านออกไปตอนนี้ปอก็อยู่กับแม่นอนห้องใหญ่ห้องรวมกับแม่นะครับหลังจากที่ แยกออกจากกันสมัยไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับที่กรุงเทพ จากอกแม่ไป4ปีนะฮะแล้วกลับมานะครับหลังจากนั้นก็ดูแลแม่มาตลอดนะครับ ทำงานบ้านนะฮะ แบบที่ผู้หญิงทำนะฮะงานบ้านนะฮะ ซักผ้าล้างจานถูบ้านกวาดบ้านนะฮะ แล้วก็ไปซ้อมนะฮะชีวิตก็มี อยู่เรื่องของการซ้อมกับการทำงานบ้านแล้วก็ดูแลแม่นะครับ โอเควันนี้เราจะมาต่อกันถึง วันที่ถ่ายทำนะฮะผมก็ถ่ายทำมาจนถึงที่งานทำงานบ้านไปดูถ้วยข้างบนบ้านแล้วเราก็กำลังจะขึ้นนะฮะ ไปที่นะฮะ ไปที่ สันกิ้งกานะฮะที่บ้านแม่มอนนะฮะก็จะต้องเดินทางด้วยรถยนต์นะครับก็เอารถไปจอดที่ เขาเรียกว่าอะไร ร้านกาแฟนะฮะแล้วก็ จริงๆปกติแล้วนักวิ่งเนี่ยจะมี2เส้นทางคือวิ่งจากน้ำตกขุนกรแล้วก็ลัดเลาะนะก็ค่อนข้างชันเหมือนกันแล้วก็วิ่งไปที่ แม่มอนไปกินกาแฟแล้วก็ต่อไปอีก 7-8 กิโลนะครับแต่ว่าเราใช้เวลาในการเดินทางอ้อมหน่อยแต่ว่าเป็นขับรถนะฮะขับรถไปที่บ้านแม่มอนก็ชันน่าดูแล้วก็ไปจอดรถที่ร้านกาแฟก่อนที่จะเดินทางต่อด้วยรถ 4 wheel นะฮะก็ปอเป็นคนขับนะฮะก็ ตื่นเต้นมากนะฮะก็ใช้ระยะทาง เวลาประมาณ8กิโลนะฮะจากร้านกาแฟเพื่อไป ที่สันกิ้งก่านะครับเส้นทางมันก็จะเป็น เหวไหลทางนะครับถ้าวิ่งเนี่ยจะไม่ คือวิ่งเนี่ยจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเราตัวเล็กเนาะแล้วองศาการมองแต่เมื่อเราอยู่บนรถเนี่ยเราอยู่บนรถ 4 wheel แล้วทางมันโคลงเคลงมากข้างล่างข้างซ้ายเนี่ยคือเหวเลยนะฮะมีหลายตอนที่ผมถามปอเรื่องความมั่นใจเนาะผมก็ถามปอว่า ปอ ปกติขับอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะฮะเส้นนี้ขับอยู่แล้วหรือเปล่านะฮะเพราะมันค่อนข้างยากเนาะใช้ skill แล้วมันชันแล้วมันก็โคลงเคลงนะฮะปอก็เขาก็หัวเราะนะฮะแล้วก็ตอบมาว่า นี่คือครั้งแรก <laughs> นี่คือครั้งแรก ในการขับ นะฮะในการขับปกติก็จะวิ่งนะฮะก็คือเพื่อพี่หนุ่มนะเพื่อเอากล้องแบกอุปกรณ์นู่นนี่แล้วก็เพื่อพาตัวเอง เพื่อพาผมมา ได้สะดวกแล้วก็มาถ่ายได้รวดเร็วนะไม่เหนื่อยมากนะฮะเขาก็หันมาตอบแบบหัวเราะหัวเราะบอกว่า นี่คือการขับรถมา ที่สันกิ้งก่าครั้งแรกโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ครั้งแรกครับผมก็ ตัวเก่งเลยฮะ core body ทำงานทันทีนะฮะ เอนตัวซ้ายขวาโยกไปโยกมานะฮะมันจะมีทางโค้งหักศอกนะฮะ คือเราขับตรงไปโค้งไปโค้งมาแล้วก็ตรงไปเนี่ยถ้าไม่หยุดเนี่ยเราก็จะตกเหวนะแต่นะฮะ มันต้องเลี้ยวหักศอกนะก็มีหลายช็อตนะหลายช็อตมากที่เป็นแบบนี้ผมก็ถามปอว่า ง่วงไหม <laughs> คือปอเขามีความ เรา คือสถานการณ์มันตึงเครียดมากนะเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะเพื่อ ให้สมาธิแต่ปรากฏว่ามันเงียบเกินไปนะกลัวหลับในนะฮะแล้วก็เพิ่งไปวิ่งกันมาก็กลัวจะเพลียนะฮะแล้วตอนนั้นเป็นตอนบ่ายแดดแยงตานะฮะกลัวจะหลับนะฮะแล้วก็ตกเขาผมก็บอกว่าถ้าตกไปเนี่ยโอ้โห หลายเดือนเลยนะกว่าจะเจอนะฮะเพราะว่ามันก็เป็น มันภูเขาทั้งนั้นนะแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะฮะ อันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะเราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าช่วงแรกๆเดี๋ยวผมก็ซึมซับบรรยากาศ มีความตื่นเต้นนะฮะแล้วมีความสนุกสนานกับบรรยากาศผมอยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบภูเขาแล้วก็โล่งๆมีเขาเชียงรายอ่ะอากาศดีนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลงจากรถนะฮะวิ่งนะฮะครั้งแรกเนี่ยอยากจะลงจากรถเพราะว่ามันน่าวิ่งนะครั้งหลังๆเนี่ยอยากจะลงจากรถเพราะว่าไม่อยากนั่งบนรถ เพราะมันเสียวมากนะฮะเสียวมากแล้วก็พาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะก็มีชันแล้วก็คิดได้เลยว่าถ้าเอารถ ยนต์มาธรรมดาไม่ four wheel มาไม่มีทางนะไม่มีทางขึ้นได้นะฮะแต่ถ้าเราวิ่งมาเนี่ย 7-8 โลน่าสนุกก็เลยคิดกับปอว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาตี 5ถ้าตื่นนะ เดี๋ยวจะโทรบอกแล้วก็จะมาวิ่งดีกว่านะฮะเอารถมาจอดตรงร้านกาแฟที่เรา drop ไว้เมื่อกี้แล้วก็วิ่ง 7-8 โลนะฮะแต่นั้นยังอยู่ในกิโลเมตรที่ 2 3 4 นะฮะก็ยังไม่สำเนียกยังไม่รู้สึกอะไรมากนักนะฮะก็ซึมซับบรรยากาศกับทางน่าวิ่งมากก็ไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดทางรถนะฮะก็สิ้นสุดทางรถบนสันกิ้งก่าเดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นสันกิ้งก่า วันนั้นเป็นวันที่โชคดีมากๆที่บนสันกิ้งก่านะครับ มีต้นหญ้าแล้วก็มีดอกหญ้าสีขาวซึ่ง ไม่เห็นบ่อยนักนะฮะก็เป็นจังหวะที่แบบอาจฝนอาจจะตกแล้วก็ หญ้าขึ้นมาพอดีดอกหญ้าขึ้นมาบนสันกิ้งก่าสีขาวพรมไปทั้งสันเลยนะฮะ ปอก็บอกว่าเนี่ยคราวที่แล้วมาก็แห้งๆเนาะยังไม่มีบรรยากาศแบบนี้อันนี้ก็โชคดีมากที่ได้เห็นบรรยากาศนะครับผมก็จัดการถ่ายนะฮะให้วิ่งโอ้โหวิ่งเราอยู่บนนั้นประมาณชั่วโมงนะชั่วโมงหนึ่งได้ ผมก็ตื่นเต้นกับสันกิ้งก่ามากสวยงามมากแล้วก็คิดว่า น่าจะบินโดรนนะผมก็ไม่แน่ใจเรื่องตรงนี้มันเขตอุทยานหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าไม่ได้เอาโดรนมาโดรนอยู่ที่รถนะรถกระบะนะซึ่งห่างออกไปประมาณสัก800เมตรได้นะก็ถ่ายกันจนเสร็จนะก็จนตัดสินใจว่าเอาวะนะให้ช็อตบินโดรนมันต้องมีสักหนึ่งช็อตนะบนสันกิ้งก่า นึกถึงสันเขานะที่ตัดกับเขาลูกอื่นๆสลับซับซ้อนนะแล้วก็โดรนบินผ่านแล้วก็เห็น ผู้ชายตัวเล็กๆนะวิ่งบนสันเดี่ยวๆคนเดียวนะโอ้โหมันจะเป็นช็อตที่สวยงามมากผมก็เลยบอกปอ กลับไปเอา โดรนกันดีกว่าเนาะปอบอกเดี๋ยวผมจัดการให้ก็วิ่งไปวิ่งไปแล้ววิ่งไปคนเดียวเนาะ ระหว่างนั้นผมก็ไลฟ์นะบังเอิญบนสันกิ้งก่ามีสัญญาณโทรศัพท์พอดีนะก็เลยไลฟ์ให้ได้ดูกันในเพจพี่หนุ่มไม่ใช่คนดีนะก็ไลฟ์ไปก็ สวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็โชคดีจริงๆที่ตัดสินใจมาที่สันกิ้งก่านะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะไปอีกรอบหนึ่งแน่ๆนะฮะเป็น สถานที่วิ่งที่ประทับใจจริงๆนะครับประทับใจสวยงามจริงๆสันกิ้งก่าเมื่อปอกลับมาจากรถนะฮะก็เอาโดรนมาผมก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 ช็อตนะบิน 4-5 ช็อต เพราะว่ากลัวโดนตกนะฮะเพราะเคยทำโดรนตกมาแล้ว2ครั้งนะสองตัวนะฮะอย่าถามว่าอยู่ไหมเนี่ยโดรนหายไปแล้ว2ตัวนะตกน้ำไป2ตัว นะครับก็ถ้าตกคราวนี้ก็คงไม่ได้มีโอกาสมีโดรนได้อีกแล้วในชีวิตนะไม่ควรมีโดรนที่ตกไป3ครั้งนะฮะ ก็บินไปแล้วก็ ภาพที่อยู่ในหัวก็สามารถบันทึกได้นะครับก็เป็น ปอวิ่งบนสันกิ้งก่า คนเดียวตัดกับขอบฟ้าตัดกับทิวเขาด้านหลังแล้วก็วิ่งนะฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงโดรนผ่านบินผ่านสวยงามมากนะฮะรอดูในรายการชีวิตออกวิ่งนะฮะ ก็นั่นก็คือช็อตสุดท้ายนะฮะแล้วก็มีลงมาที่ ข้างล่างก็จะมีปั่นจักรยานพอปั่นจักรยานได้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะเห็นเลยเห็นว่า จริงๆแล้วเขาชอบจักรยานมาก หลายคนไม่ว่าจะเป็นเจหรือใครก็ตามที่พอจับจักรยานได้สิ่งแรกที่ทำคือยกล้อนะฮะ <laughs> ยกล้อแล้วก็ปั่นนะฮะเห็นทรงแล้วนี่คือแชมป์จักรยานตัวจริงนะฮะ ท่าทางการปั่นแล้วก็กล้ามเนื้อนะที่ถูกใช้งาน ปอใช้จักรยานในปัจจุบันเพื่อฝึกกล้ามเนื้อขึ้นเขานะครับอันนี้ช่วยได้ นะฮะเพราะว่าการปั่นเนี่ย คือวิ่งขึ้นเขากับปั่นจักรยานขึ้นเขานะ ผมจะบอกว่าปั่นจักรยานยากกว่าเยอะ ยากกว่าเยอะเพราะหยุดไม่ได้วิ่งขึ้นเขานี่เรายังเดินได้นะแต่ปั่นจักรยานเนี่ยมีจักรยานพาเราตกลงมา จากแรงโน้มถ่วงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปั่นจักรยานได้ขึ้นเขาได้เนี่ย ใช้พลังงานเยอะมากๆแล้วก็ ใช้ skill เยอะมากๆใช้กล้ามเนื้อเยอะมากๆก็ปอก็ใช้ตรงนี้นะฮะในการพัฒนากล้ามเนื้อสำหรับการวิ่ง trail นะครับ ช็อตสุดท้ายเป็นการ สัมภาษณ์ข้างล่างนะฮะก็ถามว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการวิ่งคืออะไรนะครับก็น่าจะเป็น ความภูมิใจในตัวเองเนาะ สิ่งที่ทำให้เห็นความแข็ง จุดแข็งของตัวเองได้ นั่นก็คือการวิ่งนะครับนั่นก็คือกีฬาที่เขารักนะครับ นั่นก็คือทั้งหมดนะฮะที่เราได้เรียนรู้จากปอโดดเดี่ยว นักวิ่ง ultra trail นะฮะตอนนี้อยู่สังกัดของไกลาสหรือภูเขาไกลาสเนี่ยแหละจากจีนแบรนด์จากจีนนะฮะก็ ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับทั้ง ชีวิตแล้วก็วิธีการ ซ้อมของเขานะครับ เป็น7ข้อสำคัญนะฮะ ข้อแรกนะฮะ ข้อแรกอันนี้สำคัญมาก วิ่งแดดวิ่งฝนนะ หลายคนนะฮะ มักจะบอกว่า ร้อนวิ่งไม่ได้หรือเจอฝนวิ่งไม่ได้หรือถ้าได้อยู่อากาศหนาว นะฮะน่าจะดีน่าจะได้ซ้อมนะอย่างเช่นของพี่นิดอย่างเงี้ย แต่ผมจะบอกว่า หลังจากที่ไปวิ่งในอุณหภูมิ -3 องศา -5 องศาแล้วมันยากนะยากไม่แพ้การวิ่งกลางแดด ยากไม่แพ้การวิ่งกลางฝนเพราะฉะนั้นตัดเรื่องข้อแม้ไปเลยครับ ปอก็วิ่งเนี่ยทั้งแดดทั้งฝนนะ ฝนตกก็วิ่งนะแดดออกก็วิ่งเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่จะหยุดนะไม่มีอะไรที่จะมาหยุด ในการซ้อมได้นะนั่นคือสิ่งที่ได้เรียนรู้ว่าคือต้องซ้อมแดดซ้อมฝนนะแล้วเขาก็ซ้อมประมาณ 8 โมงเป็นต้นไปเพราะตอนเช้า อยู่กับแม่ทำงานบ้านแล้วก็เตรียมตัวนะฮะแล้วก็จะออกมาสายๆหน่อยเพราะไม่มีอะไรเร่งรีบนะชีวิตไม่รีบนะเพราะฉะนั้นเขาก็ นั่นแหละนะวิ่งแดดวิ่งฝนนะครับ ข้อที่2นะฮะ เจอเนินต้องดัน อันนี้เป็นเทคนิคเลยเขาวิ่งเป็นเซตระหว่างทางจากบ้านเพื่อไปน้ำตกขุนกรนะฮะระยะทางประมาณ 7-8 โลนะก็จะวิ่งเป็นเซตที่จะวิ่งก็คือเซตที่เจอเนินนะแน่นอนมันก็จะเป็นทาง rolling นะฮะเป็นทางคอนกรีตเป็นทาง ลาดยางมะตอย มันจะเป็น rolling เป็นเขาก็กำหนดเป็นเซตแต่ละเซตเนี่ยก็คือเมื่อพ้นเนินก็คือพ้นเซตนะฮะ เมื่อเจอเนินเขาก็จะดันเนินนะเป็นลง court interval ดันเนินนะ เหมือนวิ่งขึ้นเนินเป็นเซต เขาจะใช้ทั้งหมด4เซต4เนินนะระหว่างทางจากบ้านไปน้ำตกขุนกร มันก็เป็นการสร้างความแข็งแรงของหัวใจ กล้ามเนื้อด้วยนะฮะแล้วก็ปอดนะ ก็คือเอาอุปสรรคเจออุปสรรคปุ๊บชนนะเจอเนิน ดันนะฮะนี่คือการเทคนิคของปอโดดเดี่ยว ข้อที่3นะฮะ เทคนิคการซ้อมก็จะซ้อม2มื้อนะฮะแต่ทุกวันนะฮะ วันธรรมดานะฮะเช้าวิ่งไปน้ำตกไปกลับประมาณ16โลเย็นก็จะ recovery เบาๆนะครับนี่คือวันธรรมดานะฮะข้อที่4นะฮะ ความสำคัญของ back to back นะฮะ ความสำคัญของ back to back แน่นอนวิ่ง endurance ต้องซ้อม back to back นะวิ่งไกลเขาซ้อมวิ่งไกลด้วยเพจแข่งนะฮะ ก็คืออยากวิ่งเร็วประมาณไหนก็ซ้อมวิ่งไกลด้วยเพจแข่งประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของปอเนาะ ก็ลองดูนะฮะ ข้อ5นะฮะ วิ่งแบบไหน อยากวิ่งแบบไหนให้ซ้อมแบบนั้นนะเขาอยากวิ่งขึ้นเนินเพจ4และลงเนินเพจ3ที่บอกว่าต้องลงเนินเพจ3เพราะว่าปอบอกว่า เมื่อเวลาเจอตอนแข่งจริงๆเนี่ย ตรงลงเนินเนี่ยมันจะได้เปรียบนะ มันจะไม่ล้าในการควงขาแล้วก็มันก็จะ ชินกับการลงเนินด้วยความเร็วนะเขาก็จะลงเนิน pace 3นะฮะส่วนดันเนินแน่นอนดัน pace 4นะเพื่อฝึกนะฮะ แล้วก็ ข้อ6นะฮะ เขามีเป้าหมาย ชัดนะในการวิ่งนะฮะ ก็คือไปให้สุดทางนะฮะก็ลองดูนะหลายปีแล้วที่เขาลองพยายามมาทางด้านนี้นะครับก็ประมาณ3ปีหลังจากที่ วางมือจากจักรยานนะฮะก็มั่นใจว่าตัวเอง รักและก็ชอบด้านนี้นะฮะก็เลยไปให้สุดทางนะฮะ ข้อที่7นะฮะ หาจุดแข็งตัวเองให้เจอนะฮะก็คือ คนเรามันมีจุดแข็งแตกต่างกันนะ อย่างนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยบางคนไม่ถนัดศิลปะนะฮะบางคนถนัดเลขนะฮะมันไม่ได้หมายความว่า เราจะถูกตีตาด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งห้องถูกไหมฮะ คนที่ไม่เก่งเลข หรือไม่เก่งศิลปะหรือไม่เก่งอะไรเลยเขาอาจจะไปค้นพบได้ว่าตัวเองเนี่ย เก่งเรื่องของการ กีฬานะเล่นกีฬาอย่างปอเนี่ยปอบอกว่าผมหาตัวเองไม่เจอนะยังไม่เคยภูมิใจในอะไรในตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นการ เรียนร้องเพลงเล่นกีตาร์ก็ไม่ได้หรือทำพูดก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาพูดเก่งนะ แต่สุดท้ายเขาก็เจอตัวเองว่าเฮ้ยจักรยานนี่แหละจักรยานเป็นใบเบิกทางว่าเขาชอบนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ หาจุดแข็งมันต้องมีสักทางต้องมีสักเรื่องเนี่ยเราอาจจะเป็นคน วิเคราะห์เก่งพูดเก่ง หรือเราอาจจะเป็นคนฟังคนเก่งอันนี้สำคัญนะ skill ในการฟังรับฟังคนนะ สำคัญมากๆมันต้องมีสักด้านแหละในชีวิตมีสักด้านในเรื่องของจุดแข็งของตัวเองแล้วก็ปอ ก็พบจุดนั้นนะฮะผมว่า พบแล้วเห็นดีเห็นงามแล้วก็ตามทางที่ตัวเองฝันได้นี่ถือว่ามีความสุขนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ ได้ใช้จุดแข็งของตัวเอง เลี้ยงชีพเนาะปอก็เป็นนักวิ่งเทรลที่ กึ่งอาชีพแหละเลี้ยงชีพตัวเองเอาเงินจากรางวัลนะฮะเอามาเลี้ยงชีพแล้วก็แน่นอนมีส่วนหนึ่ง support จากทางบ้านนะครับก็นั่นคือคนที่ค้นพบความสุขของตัวเองแล้วก็ ประสบความสำเร็จผมว่าประสบความสำเร็จอย่างที่พูดไว้ตอนที่แล้ว ถ้าเราตั้งเนี่ย เป้าหมายของตัวเอง ตั้งว่าความสำเร็จของตัวเองคืออะไรได้ถูกนะได้ถูก เราอาจจะเจอมัน ได้ไม่ยากนะ เช่นถ้าเราตั้งว่าต้องมีเงินสัก100 ล้านเนี่ยเราอาจจะไม่ไปไม่ถึง หรือโอเคเราอาจจะไปถึงสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าถ้าเราจะตั้งเป้าว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรเช่นเราต้องการอยู่กับแม่ เราต้องการอยู่กับแม่ดูแลแม่ ให้ยาวนานที่สุดนะ เราอาจจะไม่ต้อง ไปทำงาน ในต่างเมืองต่างถิ่นต่างจังหวัด แล้วต้องกลับมา ทุกวันหยุดนะ รอคอยทุกวันหยุดเพื่อมามีโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ หรือวันหยุดทางพุทธศาสนาปีละไม่เกิน10วันเนี่ย แต่เราสามารถอยู่กับแม่ได้365วันได้เลยนะถ้าตั้งเป้าแบบนั้น หรือตั้งเป้าว่าได้ตื่นมาได้ซ้อมได้ทำอาชีพ ในสิ่งที่ตัวเองรักนะถึงแม้ว่าเงินอาจจะไม่ได้ถึง100 ล้านนะ แต่ว่าเลี้ยงตัวเองได้แล้วได้มีเวลาว่างนอน มีเวลาว่างนอนตักแม่ <laughs> มีเวลาว่าง ได้อยู่กับแม่หรือมีเวลาว่างได้ หายใจได้กินข้าวนะ ไม่รู้แล้วแต่ว่าเราจะตั้ง เรียก objective OKR ในชีวิตของเรายังไงนะฮะบางคนอาจจะกำลัง กินข้าวบนโต๊ะทำงานนะ กินข้าวบนโต๊ะทำงานโดยไม่มีเวลาได้รู้สึกเลยว่า ข้าวที่เคี้ยวนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรอะไรเงี้ย ก็ฝากกันไว้นะครับผมก็พยายาม ทำให้ได้อย่างปอนะผมก็ว่าปอก็เป็น โมเดลที่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจนั่นคือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากปอโดดเดี่ยวนะ7ข้อสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งคือ เขาซ้อมวิ่งแดดวิ่งฝนนะไม่มีวันหยุด ข้อ2คือเขาเจอเนินเป็นดันนะฮะแล้วก็เขาก็ใช้การเจอเนินเนี่ยเป็นเซตนะเซต ซ้อมเซตนะฮะซ้อมเป็นเซตเมื่อเจอเนินนะครับ ข้อ3เขาซ้อมเช้าเย็นนะ2มื้อนะฮะ เช้าหนักเย็น Recovery นะเช้าวิ่งไปน้ำตกไปกลับ16โลเย็น Recovery เบาๆ8โลนะครับ ข้อ4 back to back สำคัญนะฮะเขา back to back ด้วยการวิ่งไกลด้วยเพสแข่งนะครับข้อ5ถ้าอยากวิ่งแบบไหนให้ซ้อมแบบนั้นวิ่งดันเนินเพส4วิ่งลงเนินเพส3นะฮะ ข้อ6วางเป้าหมายให้ชัดแล้วก็โฟกัสมันนะฮะ ข้อ7นะฮะหาจุดแข็งตัวเองให้เจอในชีวิตมันต้องมีจุดแข็ง เราต้องเจอจุดแข็งตัวเองให้เจอว่า จุดแข็งเราคืออะไรนะครับมันอาจจะมาจากสิ่งที่เรารู้สึกเองคนอื่นบอกหรือว่า วัดผลด้วยผลของงานนะ เมื่อเราเจอจุดแข็งแล้วนะเราวางเป้าหมายนะการประสบความสำเร็จของเราอาจจะอยู่ที่ การตั้งเป้าหมาย ของเราก็ได้นะฮะถ้าเราตั้งเป้าผิดเนี่ยเราอาจจะไม่มีวันประสบความสำเร็จเลยแต่ว่าเราต้องดูให้ชัดว่าจริงๆแล้วคำว่าประสบความสำเร็จของเราของแต่ละคนนี้ คืออะไรบางทีมันอาจจะเป็นแค่ ได้หายใจสบายๆทั่วท้องก็ได้นะนั่นคือความสำเร็จในทุกๆวัน นะครับนั่นคือ Runner's Journey Podcast ตอนจบของปอโดดเดี่ยวสิ่งที่เราได้เรียนรู้ชีวิตและก็เทคนิควิธีการซ้อมของเขานะฮะ รอติดตามชมเร็วๆนี้นะครับกับ ชีวิตออกวิ่งกับปอโดดเดี่ยวนะครับ เร็วๆนี้แหละนะครับกำลังจะเริ่มต้นตัดอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าออกอากาศทางไทย PBS ช่องวิภาเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบนะครับโอเคแนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าอยากให้คุยเรื่องอะไรจริงๆแล้วตอนนี้ค่อนข้างจะยุ่งมากแต่ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวเนาะเพราะตอนนี้ก็จะมีพอดแคสต์นะพยายามทำทุกวันซึ่งได้วันเว้นวันนะ แล้วก็ จะมีคลิปนะคลิปนะซึ่งทำทุกวันนะพยายามทำทุกวันจะมีบทความแล้วก็จะมีหนังสือเล่มใหม่นะฮะกำลังเริ่มต้นจะเขียนนะครับส่วนเล่ม2ยังสามารถซื้อได้นะเล่ม1โอกาสผลิตน้อยมากนะฮะเพราะว่า ต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูงนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะ รอโอกาสอันควรในอันไกลนะ ในวาระไกลหรือในวาระที่สำคัญจริงๆนะครับก็ฝากหนังสือเล่ม2ด้วยนะครับยังพอมีนะครับสำหรับคนที่ต้องการน่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับการอ่านหนังสือ ที่จะพา หรือว่าปลุกเร้าตัวเองให้ได้ออกไปวิ่งหรืออยากส่งหนังสือต่อให้กับคนที่เรารักหรืออยากให้เขาออกไปวิ่งผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับวันนี้พอดแคสต์ตอนนี้จบลงแล้วนะครับเจอกันใหม่วัน ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast.